สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะจัดกิจกรรมสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีในโครงการขับเคลื่อนการสื่อสารภาครัฐเพื่อปลูกฝังค่านิยมและวัฒนธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ นายอนุทองดีค่ะประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีหารือกิจกรรมสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีในโครงการขับเคลื่อนการสื่อสารภาครัฐเพื่อปลูกฝังค่านิยมและวัฒนธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีส่วนราชการภาคเอกชนเข้าร่วมหารือที่ห้องประชุมเอราวัณชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจต่อเรื่องการสื่อสารที่สำคัญประจำปีแก่ประชาชนและขับเคลื่อนการดำเนินงานของคณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติหรือกปช.ภายใต้นโยบายและแผนประชาสัมพันธ์แห่งชาติฉบับที่ห้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉบับปรับปรุงให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีไปสู่การปฏิบัติพร้อมทั้งติดตามผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ